คนที่เคยทำบาปหนักๆ ในอดีต มักจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆ หลายคนอาจสงสัยทำไมชีวิตเหมือนวนลูปแห่งความทุกข์ ทำไมเจอเรื่องเดิมๆทั้งที่พยายามเปลี่ยน หรือฉันทำดีแล้วทำไมยังทุกข์ บางทีคำตอบอาจไม่ได้อยู่ในวันนี้ แต่อยู่ในอดีตชาติที่เราลืมไปแล้ว และโดยเฉพาะถ้าเคยทำบาปหนักไว้โดยไม่รู้ตัว ผลของมันจะย้อนมาในรูปแบบเหตุการณ์ซ้ำๆ ราวกับบทเรียนที่ยังสอบไม่ผ่าน วันนี้เราจะพาไปเข้าใจผ่าน 20 ข้อที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอดีต เริ่มจากข้อแรก บาปหนักคืออะไร คำว่าบาปหนักในทางพระพุทธศาสนาไม่ได้หมายถึงบาปที่ทำแล้วรู้สึกผิดแค่เล็กน้อย แต่มักหมายถึงอกัปปยกรรมหรือกรรมที่หนักหน่วงถึงขั้นตัดรากความดี เช่น ฆ่าบุพการี เบียดเบียนพระอรหันต์ ทำร้ายศาสนา หลอกลวงผู้นำจิตใจของคนจำนวนมาก เจตนาฆ่าตนเองหรือฆ่าผู้อื่นโดยอาฆาตแรงกล้า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่บาปธรรมดา แต่เป็นกรรมลึกที่ฝังไว้ในจิตวิญญาณ แม้ชาตินี้จะไม่จำได้ แต่กรรมไม่ลืม ข้อที่ 2 กรรมหนักไม่ได้แปลว่าจะได้รับผลทันที หลายคนเข้าใจผิดว่าถ้ากรรมหนักต้องส่งผลทันที แต่ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสว่า กรรมหนักเปรียบดังเมล็ดพันธุ์ไม้ใหญ่ ใช้เวลานานในการเติบโต แต่เมื่อเติบโตรากลึกล้มยาก บางคนจึงยังไม่เจอผลในชาตินี้ แต่บางคนเจอผลในรูปแบบเหตุการณ์ซ้ำๆ เจ็บซ้ำๆ เจอเรื่องซ้ำๆ เหมือนชีวิตผูกไว้กับเงาของกรรมเดิม รอวันจิตสำนึกจะเบ่งบานแล้วหยุดมันได้ ข้อที่ 3 เจอคนแบบเดิมซ้ำๆในชีวิต เท่ากับสัญญาณกรรมเก่า เคยไหม เปลี่ยนงานใหม่เจอเจ้านายแบบเดิม เปลี่ยนแฟนใหม่สุดท้ายก็ทะเลาะเรื่องเดิม เปลี่ยนวงสังคมก็ยังโดนใส่ร้ายเหมือนเดิม นี่ไม่ใช่ความบังเอิญแต่คือกระจกกรรมที่ฉายซ้ำ พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดเคยหลอกลวงหรือทำร้ายผู้อื่นด้วยเจตนารุนแรง ผู้นั้นจะกลับมาเจอความทุกข์ในรูปแบบบุคคลเดิม แม้นเปลี่ยนฉาก เปลี่ยนชาติ เปลี่ยนรูปแบบก็ตาม ข้อ 4 มักจะถูกเข้าใจผิดซ้ำๆโดยไม่รู้ว่าเพราะอะไร นี่คือผลของกรรมหนักที่เบียดเบียนวาจาคนอื่นไว้ในอดีต ใส่ร้ายคนบริสุทธิ์ ปั้นน้ำเป็นตัว ยุยงให้คนผิดกลายเป็นถูก ผลที่ย้อนกลับมาในชาตินี้คือ พูดความจริงคนก็ไม่เชื่อ หวังดีคนก็เข้าใจผิด เงียบกลับถูกกล่าวหา นี่คือผลของกรรมวาจาที่ยังไม่ชดใช้หมด พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดเคยใช้วาจาทำลายผู้อื่น ผู้นั้นจะถูกคำของผู้อื่นทำลายตนเองในภายหลัง ข้อที่ 5 มักเจอความสูญเสียทั้งที่กำลังมีความสุขที่สุด อีกหนึ่งผลของบาปหนักในอดีต โดยเฉพาะการทำลายความสุขของผู้อื่นด้วยความอิจฉา เคยทำให้คนตกจากตำแหน่ง ทำให้คนรักของคนอื่นต้องพลัดพราก เคยดีใจที่คนอื่นล้มเหลว ผลในภายหลังคือ เมื่อถึงจุดที่ตัวเองเริ่มมีความสุข ก็จะมีเหตุการณ์มาทำลายให้จบลงอย่างกระทันหัน สุขจึงอยู่ได้ไม่นาน เพราะจิตยังไม่เรียนรู้ถึงความสุขที่บริสุทธิ์ใจ ข้อที่ 6 มักดึงดูดคนเจ้าปัญหาเข้ามาในชีวิตซ้ำๆ ไม่ว่าเขาจะพยายามเลือกคบใครดีแค่ไหน สุดท้ายก็ยังเจอคนเจ้าปัญหาเข้ามา ทั้งคนหลอกลวง คนเห็นแก่ตัว หรือคนที่เอาเปรียบ บางครั้งเหมือนโชคร้าย แต่ในทางธรรม นั่นอาจเป็นผลสะท้อนของบาปที่เคยหลอกลวงหรือทำร้ายผู้อื่นในอดีตชาติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลใดเคยย่ำยีผู้อื่นด้วยเล่ห์เพทุบายย่อมประสบผู้ที่ย่ำยีตนคืน เหมือนกงล้อแห่งกรรม หมุนกลับมาในรูปของความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด เพื่อให้เขารู้สึกในสิ่งที่เขาเคยทำไว้ ข้อที่ 7 ถูกมองผิดซ้ำๆแม้นไม่ได้ทำอะไรผิด หลายครั้งเขาเพียงยืนเฉยๆก็ยังถูกกล่าวหา ทำดีเท่าไหร่ก็ยังโดนเข้าใจผิด นี่ไม่ใช่แค่เรื่องโชคชะตา แต่มักเป็นผลจากวจีกรรมที่เคยใช้คำพูดทำลายผู้อื่นในอดีต เช่น การใส่ร้ายป้ายสี พูดเบียดเบียน หรือยุแยงให้คนแตกแยก ในพระไตรปิฎกมีการกล่าวถึงวจีทุจริต ซึ่งส่งผลให้คนผู้นั้นเกิดในภพใหม่ที่ไม่มีใครเชื่อถือ หรือแม้แต่ในชาตินี้ก็ยังสะท้อนออกมาเป็นเหตุการณ์คล้ายเดิม ข้อที่ 8 มักอยู่ในที่ที่ไม่มีใครช่วยเหลือยามลำบาก เวลาทุกข์มักไม่มีใครอยู่ข้างๆ เวลาเจ็บไม่มีมือใดยื่นมา เขาอาจสงสัยว่าทำไมโลกถึงโหดร้ายกับเขานัก แต่ถ้ามองลึกลงไปในจิต อาจพบว่าเขาเคยเมินเฉยต่อความทุกข์ของผู้อื่น หรือแม้แต่เคยปล่อยให้ใครบางคนต้องเผชิญทุกข์ลำพังในอดีต พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดเมินเฉยต่อผู้ตกทุกข์ย่อมไม่ได้รับความช่วยเหลือเมื่อถึงคราวตน ข้อที่ 9 เห็นความสุขของคนอื่นแล้วจิตไม่ยินดี แทนที่จะยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น เขากลับรู้สึกเคืองใจและแอบอิจฉา นี่คือเงาที่หลงเหลือจากอกุศลจิต ที่เคยยินดีเมื่อเห็นคนอื่นทุกข์ หรือไม่อยากให้ผู้อื่นมีความสุข โดยเฉพาะบาปแห่งโมหะและอิจฉา แม้ในปัจจุบันเขาจะพยายามฝืนใจ แต่จิตใต้สำนึกก็ยังส่งผลจนทำให้เขารู้สึกทุกข์เมื่อเห็นคนอื่นสุข ข้อที่ 10 เจอความสูญเสียแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก เช่นสูญเสียทรัพย์แบบแปลกๆ ของหายซ้ำๆ ถูกโกงแบบคล้ายเดิม หรือแม้แต่สูญเสียคนที่รักในลักษณะคล้ายกันหลายครั้ง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเสมอไป หากแต่คือผลของกรรมหนักในอดีต โดยเฉพาะการแย่งชิง ทำลาย หรือพรากสิ่งที่มีค่าของผู้อื่น ทั้งในรูปของทรัพย์สินหรือแม้แต่ความรัก พระพุทธเจ้าตรัสในพระสูตรว่า ผู้ใดพรากคนจากสิ่งที่เขารัก ย่อมถูกพรากจากสิ่งที่ตนรักในกาลภายหน้า ข้อที่ 11 ถูกทรยศจากคนที่ไว้วางใจ หลายคนอาจเคยมีช่วงหนึ่งของชีวิตที่มอบความไว้วางใจให้กับใครบางคน แต่กลับถูกแทงข้างหลังอย่างเจ็บปวด เหตุการณ์เช่นนี้อาจเป็นผลสะท้อนของกรรมทรยศที่เคยทำไว้ในอดีต เช่น เคยหักหลังเพื่อน หักหลังผู้มีพระคุณ หรือแม้แต่หักหลังคนที่รักเราอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดทรยศต่อผู้ที่ไว้ใจ ย่อมได้รับการทรยศกลับในภพหน้า จิตที่เคยทำร้ายด้วยความทรยศ จะย้อนกลับมาทดสอบเราในชาตินี้ ไม่ใช่เพื่อลงโทษ แต่เพื่อให้เราตื่นรู้และไม่ทำซ้ำอีก ข้อที่ 12 พบเจอคนที่ล้อเลียนดูถูกเหยียดหยามซ้ำๆ แม้ไม่ได้ไปทำร้ายใคร แต่กลับโดนดูถูกจากคนรอบตัว โดนล้อเลียนความฝัน โดนสบประมาทไม่หยุดหย่อน นี่อาจเป็นผลของวจีกรรมหนัก โดยเฉพาะในอดีตชาติที่เคยใช้วาจาเหยียบหยามผู้มีศีลธรรม หรือหัวเราะเยาะคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก ในพระสูตรมีบันทึกว่า ผู้ใดเคยหัวเราะเยาะพระอริยเจ้า ย่อมเห็นในภพที่ถูกเหยียดหยามแม้ทำดีแล้ว ผลแห่งบาปเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องภายนอก แต่เป็นบทเรียนภายในให้เราเรียนรู้ที่จะไม่ทำลายจิตใจใครอีกด้วยคำพูด ข้อที่ 13 เจออุปสรรคต่อเนื่องเวลาจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ เมื่อใดที่เริ่มต้นสิ่งดีๆ มักมีอะไรมาขวางทันที เช่น ล้มเหลวแบบไม่รู้สาเหตุ หรือเกิดเหตุให้ต้องหยุดกลางทาง นี่อาจเป็นผลของการเคยทำลายโอกาสของผู้อื่นในอดีต เช่นเคยขัดขวางการศึกษา ขัดขวางการเจริญก้าวหน้า หรือเคยปิดประตูโอกาสของคนที่กำลังจะได้ดี พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดปิดทางแห่งบุญของผู้อื่น ตนเองย่อมถูกขัดขวางในหนทางแห่งบุญในอนาคต เมื่อเหตุมาผลก็ย่อมต้องรับ เว้นเสียแต่จะรู้ตัวและเริ่มปลดล็อกกรรมด้วยการเปิดทางให้คนอื่นก่อน ข้อที่ 14 มักตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลือกไม่ได้ บางคนต้องใช้ชีวิตในสถานที่ที่ไม่ได้รัก ไม่ได้เลือก ต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ ไม่ว่าจะเปลี่ยนที่กี่ครั้ง ก็ยังรู้สึกเหมือนติดกับดักในแง่กรรม นี่อาจสะท้อนถึงการเคยพรากเสรีภาพของผู้อื่น เช่นเคยบังคับผู้อื่นด้วยอำนาจ เคยใช้กำลังบีบให้คนอื่นทำในสิ่งที่เขาไม่ต้องการ กรรมประเภทนี้ส่งผลให้ตนเองในภพนี้ต้องพบกับการถูกกำหนดซ้ำๆ จนกว่าเราจะเริ่มเคารพเสรีภาพของผู้อื่นโดยแท้ ข้อที่ 15 รู้สึกไร้คุณค่าในตัวเองแม้คนอื่นจะชื่นชม คนรอบข้างอาจมองว่าเขาเก่งมีความสามารถ แต่ในใจเขากลับรู้สึกว่างเปล่า เหมือนไม่คู่ควรกับคำชมเหล่านั้นเลย อาการเช่นนี้คือผลของกรรมที่เคยกดคุณค่าของผู้อื่น เช่นเคยพูดตัดกำลังใจ เคยบั่นทอนความมั่นใจของผู้อื่นจนเขาเหล่านั้นรู้สึกไร้ค่า ในที่สุดบาปนั้นย้อนกลับมาเป็นความรู้สึกในใจเราเอง พระไตรปิฎกกล่าวว่า ผู้ใดเคยเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของผู้อื่น ย่อมไม่เห็นคุณค่าของตนเมื่อแม้ได้รับการยกย่อง นี่คือบทเรียนของกรรมที่จะปลุกให้เรากลับมาเห็นค่าของความดีในตัวเองอีกครั้ง ข้อที่ 16 มักฝันร้ายหรือเห็นภาพเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นแต่รู้สึกเหมือนจริง คนที่เคยทำบาปหนัก บางคนจะมีฝันแปลกๆ เช่นฝันว่าถูกไล่ล่า ฝันว่ากำลังตกเหว หรือฝันเห็นภาพซ้ำๆที่ไม่เคยเจอในชีวิตนี้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรว่า จิตที่คุ้นกับกรรมแม้หลับก็ยังรำพึงถึงกรรมเก่า สิ่งที่เราเคยทำกับคนอื่น แม้จะลืมไปแล้วแต่จิตไม่ได้ลืม ฝันจึงกลายเป็นเวทีเงียบที่กรรมเก่ากำลังแสดงตัว ข้อที่ 17 มักอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างผิดหรือเสียสละ บางคนเจอสถานการณ์ซ้ำๆที่ต้องตัดสินใจ ระหว่างทางผิดที่ได้ผลเร็ว กับทางถูกที่ต้องแลกด้วยความเจ็บ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือกรรมที่เคยหลีกเลี่ยงคุณธรรม ในอดีตเคยเลือกผิดเพื่อเอาตัวรอด ชาตินี้กรรมย้อนมาให้เลือกซ้ำ เพื่อดูว่าเราจะทำเหมือนเดิมหรือข้ามพ้นบทเดิมไปได้หรือไม่ พระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า ผู้ที่เคยเลือกผิดด้วยเจตนาย่อมเกิดในภพที่ต้องตัดสินใจด้วยจิตที่สั่นคลอน ข้อที่ 18 มักพบเจอเด็กหรือสัตว์ที่มีท่าทีหวาดกลัวโดยไม่มีเหตุผล คุณเคยเจอไหม เด็กที่มองเราแล้วร้องไห้ทั้งที่ไม่เคยรู้จัก หรือสัตว์บางตัวที่หลบหนีเราทั้งที่เราไม่ทำอะไร สิ่งเหล่านี้อาจเป็นผลสะท้อนจากกรรมที่เคยเบียดเบียนในอดีต อาจเคยทำร้ายเด็ก ทำแท้ง ละทิ้งชีวิตเล็กๆที่พึ่งเรา หรือเคยทรมานสัตว์ กรรมเหล่านี้อาจสะท้อนผ่านจิตวิญญาณบางดวงที่ยังจดจำได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายล้วนเป็นผู้เคยร่วมกรรมกับเรา แม้นเพียงสบตาก็อาจจุดไฟแห่งผลกรรมขึ้นมาอีกครั้ง ข้อที่ 19 มีความสำเร็จแล้วแต่มักพังทลายแบบกะทันหัน บางคนไต่ขึ้นสูงสุดเพียงชั่วครู่ก็กลับร่วงลงอย่างรวดเร็ว ในพระไตรปิฎกเรียกอาการนี้ว่า อุปถัมภกกรรมเสื่อม คือบุญเก่าหนุนไม่ทัน แต่บาปหนักกำลังแสดงผล จึงดึงทุกอย่างที่มีอยู่ให้พังลงอย่างไม่ทันตั้งตัว พระพุทธองค์ตรัสว่า กรรมดั่งน้ำยิ่งแรงยิ่งไหลเร็ว ผู้ไม่ฝึกใจย่อมถูกกระแสนั้นพัดพาไปโดยไม่รู้ตัว ข้อที่ 20 แม้มีธรรมะอยู่ในใจแต่กลับปฏิบัติไม่ได้จริง หลายคนเข้าใจธรรมะดี อ่านหนังสือฟังธรรมทุกวัน แต่เมื่อถึงคราวเจอสถานการณ์จริงกลับใจร้อน หลงง่าย โกรธแรง นี่อาจเป็นผลจากกรรมหนักที่เคยลบหลู่ธรรม ในอดีตเคยสบประมาทคำสอน เคยดูหมิ่นผู้ปฏิบัติดี จิตจึงปิดกั้นพลังการเข้าถึงธรรม แม้นเข้าใจแต่ไม่ซึ้ง แม้ซึ้งแต่ไม่แปรเปลี่ยนชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า ผู้ลบหลู่ธรรมแม้มีโอกาสฟังย่อมไม่เห็นหนทางพ้นทุกข์ สรุปธรรมทุกข้อที่กล่าวมา ไม่ใช่เพื่อตัดสินว่าใครคือคนบาป ไม่ใช่เพื่อตอกย้ำอดีตที่แก้ไขไม่ได้ แต่เพื่อให้เรารู้ว่าทุกเหตุการณ์ในชีวิตคือบทเรียนที่กรรมกำลังสอนเราอยู่ สิ่งที่เคยทำแม้ลืมไปแล้ว แต่จักรวาลไม่ลืม จิตของเราก็ไม่ลืม แต่หากวันนี้เรารู้แล้ว เห็นแล้ว ยอมรับแล้ว เราก็เริ่มเปลี่ยนเส้นทางได้ กรรมเก่าไม่อาจหยุดคนที่กลับใจจริง เพราะในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า กรรมเก่าย่อมมีอยู่ แต่กรรมใหม่ก็เกิดได้เสมอ ผู้รู้ตื่นย่อมสร้างกรรมใหม่ที่นำตนให้พ้นกรรมเก่าได้ หากคุณรู้สึกว่าบางเรื่องตรงกับใจคุณอย่าเพิ่งเสียใจ แต่จงใช้สิ่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมาเป็นผู้สร้างบุญใหม่อีกครั้ง จากนี้ไปขอให้ทุกย่างก้าวของคุณเต็มไปด้วยความรู้เท่าทัน ความสำนึก และความตั้งมั่นที่จะไม่ทำบาปซ้ำ เพราะแม้นอดีตจะเปลี่ยนไม่ได้ แต่ปัจจุบันเปลี่ยนอนาคตได้เสมอ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ